ไม่เห็นแต่ข้างหลังการแข่งครับคุณสีแดงเอิร์ธสดชื่นทีมงานใจเลิกขึ้นก่อนเลยแหมทำได้ดีทำได้ดีทำได้สดทำได้สวยกับทีมงานใจเลิกตอนนี้หน้าจอไม่มีด้วยพุ่งทะยานออกมาถึงเหลืองโบกสะบัดกันด้วยไปกันแล้วครับ ตอนนี้ในรุ่นนี้เอิร์ธสดชื่น2-2ครับ ไปได้สวยตามด้วยปื้มสวัสดิ์ชัยสุทธิพงศ์ครับเจ็ดอันดับกันเลยทีเดียว โอ้โหเดินกันเล่นเต็มที่เลยไอ้ทีมึงนั่งลงมึงนั่งลงมองไม่เห็นมึงนั่งมึงนั่งจ้องไม่มีเอาแล้วชนะพัฒน์ยื่นกระมลผ่านโอสอบไปก่อนก็ต้องไปดูว่า ต้องไปดูเจ้าเอิร์ธว่ามีลิปปิ๊กไหม จากอภัยสตาครับสายสวยสดงดงามสี่รอบสนามกับการแข่งขันครับป้าไปกันแล้วครับเดินเชือกกันเต็มคันเร่งเลยเจ้าเอิร์ธครับยังทำได้หรอเบอร์22มี2คันนะครับคันที่2ก็22คันที่2เนี่ยเป็นรถเจ้าเอิร์ธทำโดยอู่ช่างกบแต่ให้เจ้าปื้ม112มาขี่สรุปแล้ว1กับ2ทีมเดียวกันเลยในขณะที่เอิร์ธขึ้นที่1เพราะฉะนั้นอันดับที่3นี่จะขึ้นที่1แหมเหนื่อยหน่อยแต่เล็กเลยเจ้าเอิร์ธตอนนี้มี teammate แล้วเอิร์ธก็ไม่ติด teammate ก็อย่าแซงเหลือเกิน โอ้สวยสดงดงามกันทั้งคู่อันดับ1 2 3ก็แจกเงินต้นอีกแล้วนะครับแจกเงินต้นจากวงล้อ เอ็กตองกันด้วยเอาละตอนนี้เราเริ่มกลับมาไลฟ์สดนิ่งถ่ายทอดสดให้ผู้ชมได้ชมกันอีกแล้วครับไปต่อทีวีตอนนี้โอ้ สดชื่นยังไงพุทธิเมธแก่กล้ามาแล้วโอ้ องค์รักพิทักษ์จะทำยังไงพุทธิเมธแก่กล้ามาแล้วและไปดูมุมนู้นพุทธิเมธแก่กล้าแซงผ่านเจ้าปื้มธวัชชัยด้วยเจ้าปื้มบอกเจ้าเอิร์ธรีบไปไอ้ก๊อกมันก๊อกระยองมาแล้วโอ้โหเจ้าก๊อกระยองเดินเต็มคันเร่งเลย อันดับที่3ปอจุดใดจะขึ้นไปพิทักษ์เจ้าเอิร์ธสดชื่นถูกไหมจะปอจุดใดจะพิทักษ์เจ้าเอิร์ธสดชื่นได้ไม่ได้เดี๋ยวรู้กันเฮ้ยลงไปหลายคันเลยทีมงานเอิร์ธสดชื่นนี่เอากันแล้วครับนะตอนนี้สนุกสนานกันเลยทีเดียวครับผู้ชมครับเอิร์ธสดชื่นจะทำได้ดีเจ้าป๊อกพุทธิเมธแก่กล้าไล่กันไปครับหมายเลข25
นอกลายไม่เป็นไร
ผู้ภัยดูให้ด้วย
ไม่ต้องโบกไม่ต้องโบกคนละลายกัน ไม่ต้องโบกกันคนละลายกัน
โอ้โห เราก็ต้องเรียกไปดูในจอทีวีตอนนี้สวยงามครับผู้ชมทางบ้านครับรถลาเยอะแยะมากมาย ไปกันเข้าไปแล้วไม่รู้ว่าใครหลุดออกมาครับเอารีบข้ามไปกู้ภัยครับเอากันแล้ว ยังไงเหยียนประดิษฐ์สุดครับเกิดอะไรขึ้น
ก็ยังสู้กันอยู่ครับในสนามได้เป็น ก็ยังเห็นจักรกระจายกันในเต็มสนามเลยทีเดียวนะครับเป็นนักแข่งกันตั้งแต่เช้าเลยทีเดียวครับบางคนแข่งกัน 3-4 รุ่นแล้วก็ยังมี
เอาแล้ว
วิชาและมีพละกำลังยังแข่งกันอยู่
เอฟสดชื่นหันไปมองข้างหลังครับ ในขณะที่ข้างหลังเป็นผู้ที่ไม่แก่กล้าอันดับที่3ปอเกียรติแดนปออูชักกบครับ